Korea! What happened? You need to be careful!
ชิบหายแล้วติดโควิด
Please stay here until I get back.
แล้วก็ปล่อยเอาไว้ไงนะ เชี่ยอะไรวะนั่นน่ะ อะไรวะเนี่ยแล้ววิ่งหนีเฉย มันหน้านี้ หายไปในเงามืด นี่เรากำลังเล่น RE ภาคเก่าๆอยู่หรือเปล่ามุมกล้องมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา โอ้ เรากลับทางเก่าหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยอย่าเข้ามา ไม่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 อย่ามาข่มขืนไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่นี่แน่ นี่แน่อย่ามาข่มขืน ไม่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 อย่ามาข่มขืนอย่ามาข่มขืน ต้องหาทางอีกทางแต่ มันก็ข้ามได้ไม่ใช่เหรอแค่ยกขาขึ้นเลย เชี่ยอะไรเนี่ยตรรกะเกมแม่ง เด็กเปรตสองตัว มาทำอะไรดึกดื่นป่านนี้ ไม่กลับไปบ้านเข้านอน ยังไม่น่ามันร้องเพลงอีก แม่งไม่เข้านอน เสียงมาจากตอนนี้เราจะสำรวจ <laughs> เราสำรวจ ว้าวตกใจจังเลย <laughs> เชียอะไรเนี่ย แม่งไม่กลับไปเข้านอนในเด็กเชียเนี่ยจะตีตูดแม่งเลย แต่เธอจะมีชีวิตรอดอยู่จริงหรือเปล่า เอา เชียอะไรวะเนี่ย กรรมกรกูจะตีตูดมึง นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ไม่อยากข่มขืน ไม่ดี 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 อย่า มาดู เฮ้ วัว วัว Some of them were killed by bamboo spear โดนไม้ไผ่เสียบตายว่าไง นอนสบายดีไหม มีเหนื่อยด้วยจริงดิ ว้าว งั้นเราต้องคอยระวังนะเราต้องพยายามเดินให้มากๆเฮ้นี่มันเป็นใครนะ เหมือนจะมาจากทางนี้ด้วยหรือจะไปทางนี้ก็ได้อู้ พับเรือ กระทง โอ้ไม่จะโดนข่มขืนแล้ว เฮ้เจ้าจะข่มขืนเจ้า โอ้ชุมูชุไปชุโอ้ชุ
Ideo.
อ๋อมันไม่ได้ท่องคาถากันเหรอ โอ้วิ่งฉกหน้าไป เลย
Are you all right? It's not safe to be alone here. I wish I could help you find your sister, but...
But we have to separate because that's the gameplay. ใครเดินอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้กลับมาก่อนหายไปเลย แย่ว่ะ หันหน้าหนีเฉยคนกำลังจะถาม ไม่มีมารยาท ฟาก ใช้คาถาหน่อยคาถา ใช้โคตรช้าเลยใช้คาถาโอ้ ไม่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  ไม่ ต้องลองใหม่ สงสัยจะใช้ช้าไปหน่อยรอบนี้แหละเราจะไม่พลาดไม่แน่ ไม่พลาดบอกแล้วไม่พลาดมรณภาพไม่ไม่มันไม่ตายมันไม่ตายมันไม่ตาย มันไม่ตาย อะไรเนี่ยดาวเหนือเลยเดี๋ยวขอหา Google แป๊บ <laughs> อู้ได้แล้ว ดูพลังแห่ง Google คลานหนีไปด้วยวิ่งไปแล้ว ปิดประตูด้วย ไม่รับแขกนี่หว่า เชี่ย อันนี้ตกใจจริง อีกละอีกละ มีซอมบี้ด้วย มีรูด้วยมีใครยัดคุยมาตรงนี้ <laughs> Change point of view to scout ต้องส่องด้วยเหรอ หืม โอ้ โอ้โปเย่นี่เราดูสาวแอบดูสาวเหรอเนี่ย โอ้ส่องอีกหน่อยสิ น่าจะมีอะไรดีๆโอ้โหมันสวยเกินไปอะ มันสวยเกินไปมันสวยเกินไปโอ้โอ้อร่อยเลย ว่าไงครับ ร่วมวงด้วยได้ไหม ถ้านายไม่ว่าอะไรนะ นิสัยวะ Yeah, with the power of the Google โอ้เราได้ที่เซฟอีกแล้ว แต่เรายังไม่เจอที่เซฟเลยชิบหายแล้วใครเดินวะนั่นน่ะ ไม่เห็นด้วย ฮะฮะฮะ โอเค มันลอยอยู่ไม่ใช่เดิน โทษ แล้วเราต้องไปทางไหน Where should I go? I don't know. Can't even remember.
A few moments later.
โอ้ เขาสนใจเราด้วย ชู ฮูดูฮู ชูชู No, go away. I don't like you. You disgust me. Don't drag your clothes with your driver. ไม่เสียงหัวใจเต้น Oh my. Oh shit. Not gonna fall down. It's not good. It's not good. Go away. Stay away from me. I'm gonna die. I'm gonna dead. Where's my healing? This shit. Guess so. Go away. Go away. Yes, just stay dead. How's it going? 大丈夫ですかว่าละ Go away. I don't like you. You disgust me. เฮ้อเฮ้อไม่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  อย่าข่มขืนหนู เดี๋ยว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 ต้องมี ไล่คาถาอื่นด้วย เป็นการป้องกันตัว อันนี้เป็นอะไรดี แมงมุมแล้วกันเป็น คุโมะโอโตโคะมาแล้ว
ฮะนี่คุณคือ
ฮึบคุณบอกโอโตโกะมาแล้ว
ตีเลย เชี่ยผิดทางผิดทางผิดทาง นี่แหละเออ เออ ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเฮ้อเฮ้อ เชี่ยไม่โดน นี่นี่วางแมงมุม โอ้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  no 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 เชี่ยเหลือสุดท้ายแล้วด้วยเนี่ย เล็งให้โดนหน่อยดิ เล็งให้โดน เล็งให้โดน ตายแล้ว เสียไปฟรีเลย แบบกว้างจัง แล้วเราไม่รู้เราต้องไปตรงไหน <laughs> ฟัก ลงไปนอน เชียร์แล้ว ทางไหนที่ไปได้บ้างเนี่ย แต่จะไปทางไหนมันก็ มัวหมดเลย เจอทางเฉยเลย คลำคำด้วยตาที่มืดมัว แล้วก็มือที่ยื่นจากด้านหลัง พบว่าไม่มีอะไร เฮ้อ
Father?
ท่านพ่อ ชิงจงหงจือ
I want to give you this also.
This packet rice.
Go now, find and watch over her.
But can you just give me just some health, something like that, so I can go on? 'Cause right now I can go on like this 'cause it's so tamua, it's so blurry, can't even go on.
Aren't you worried about Cor?
I'm worried about her too, but I can't go on like this. It's too blurry and I fuck.
A few moments later.
Found your place, but still no herb. เอาเลือดมาให้ฉันที <laughs> ต้องการเลือดด่วนๆเลย เอาทำมาทำไมที่เซฟเนี่ย เลือดมาได้ไหมคือมันไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย คลำทางไม่ถูกเนี่ย จะตายหาดเป็นเร็ววันเมื่อไหร่ก็ได้เหมือน บ้านเมืองตอนเนี้ย โอ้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 ใช้ด่วนๆใช้ด่วนๆใช้ด่วนๆไหนไหนไหนไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่หน้านี้ไม่ใช่หน้านี้ นี่ This is what I want. เฮ้ย ไม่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 อย่าอย่าอย่า อย่า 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 อย่าวิ่งไล่จับ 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 อย่า อย่า ไม่ดี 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 เข้าประตูก่อนละ ไปชนะที่ดี เราจะเดินในทางของพระเยซู มีพระองค์คอยดูชีวิตของเรา ยามเรามีปัญหาพระองค์บรรเทา เป็นกำลังให้เราได้พบ จุด save เย้ ใครมาหืนกล้าหายตอนนี้ กำลังล่องลอยไปด้วย <laughs> reset ใหม่ <laughs> ดูสิมันจะ <laughs> ไม่จะ reset เลย ไม่จะ reset เลย แต่เราก็จัดการได้อยู่นะ มันตามมาแต่มันไม่ reset โดดไปเลยไม่ได้เลย กากว่ะ เอาเป็นว่า เล่นแค่นี้ก่อนแล้วกัน พักก่อน <laughs>